วันนี้พี่จะพาพวกเราเนี่ยมาดูเรื่องของการทดสอบ สถานี หนึ่งพัน เมตร นะวิ่ง หนึ่งพัน เมตร อันนี้คือการสอบจริงนะ แล้วก็พี่เอาคลิปของ เอ่อพี่เองนะนะไม่ได้ไปก๊อปลิงก์อะไรของใครมานะครับเป็นการบันทึกการวิ่งของพี่ ปอนกับพี่ปื้ม นะในสนามจริงเลยเดี๋ยวเรามาดูนะว่า บรรยากาศเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็เวลาเราดูเนี่ย ก็อยากให้เราเนี่ยได้ ได้เห็น นะแล้วก็จำลองภาพ ดูจุดแรกครับ จุดแรกดูเส้นออกตัวเห็นไหม เห็นไหมมันจะมีวงอะไรไว้อยู่ครับ มันจะมีเส้นโค้งไว้อยู่ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไปซ้อมวิ่งเนี่ย เห็นไหมครับนี่คือจุดสตาร์ทนะ โอเคนะจุดสตาร์ท แล้วดูเสื้อผ้าที่เขาใส่ครับต้องใส่เสื้อสีอะไรครับ สีขาวคือสมัยก่อนนะเขาไม่ได้ fix เรื่องเสื้อออกพละรอบสอง ทีนี้ พี่ๆเขาที่สอบติดรอบสองเนี่ยเขาทำไงรู้ป่ะ เขาใส่เสื้อแบบสถาบันเลยเสื้อกวดวิชาเลย นะแบบมีอยู่ปีนึง Ranong Cadet ขึ้นข้างหลังเลยแต่บางที่เนี่ยโอ้โหมาเป็นทีมเลย นะครับทีนี้เขาก็เลยออกกฎว่าให้ใส่เสื้อสีขาว นะครับแล้วก็กางเกงสีดำแล้วก็รองเท้าอะไรก็ว่าไป มาดูนะพื้นเนี่ย มันเป็นพื้น พื้นวิ่งเนาะ ของฐานเรือนี่วิ่งสนามอะไรนะ อ่าของของของในเรือเนี่ยมันเป็นสนามอะไรอะพื้นนะพื้น พื้นวิ่งแบบนี้เหมือนกันใช่ไหม อ่าพื้นวิ่งแบบนี้เหมือนกัน บางเหล่าเนี่ย บางเหล่านี่วิ่ง วิ่งบนพื้นพื้นถนนเลยนะ พื้นปูนเนี่ย พื้นคอนกรีตอะบางเหล่านะแต่พี่ไม่รู้ว่าหลังๆมาเนี่ยเขาปรับหรือยังไม่รู้นะครับ บางเหล่าเนี่ยก็เป็นสนามวิ่งแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่มีลู่วิ่งแบบเป็นยางแบบเนี้ย เป็นทรายนะสมัยพี่วิ่งนี่คือเคยเห็นแบบว่า สนามวิ่งที่แบบว่าบ้านๆอ่ะ เคยเห็นป่ะเออจะเป็นทรายแบบนั้นเลยนะก็ต้องลองลองดูให้ดีแต่ละเหล่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้คงจะเปลี่ยนแล้วแหละ นะงบประมาณอะไรก็มีการปรับปรุงแล้ว อ่าเราไปดูนะว่าพี่เขาออกตัวยังไง ตอนนี้ถ้าจำเวลาไม่ผิดเนี่ยเวลาจะประมาณบ่ายสองครึ่งแดดเนี่ยกำลังแบบ จ้าเลยนะ และการและการวิ่งเป็นการวิ่งรอบบ่ายตอนเช้าก็คือเราสอบหกสถานีไปแล้วนะครับ เพราะแรงคุณเนี่ยโดนอัดมาหมดแล้วนะ แรงคุณเนี่ยอัดมาหมดแล้วนะครับ สนุกมาก เห็นไหมกรรมการผู้ กรรมการเนี่ยจะยกธงสีแดงอันนี้คือพร้อมหรือยังไม่พร้อม สัญญาณว่ายังไม่พร้อม นะยังไม่พร้อม เนี่ยตรงตรงฝั่งเนี่ยข้างล่างเนี่ยจะมีอัฒจันทร์นะครับคนดูเนี่ยจะเยอะมากเลยเหมือนกับเล่นกีฬาสีเลยนะเหมือนกับไปเชียร์กีฬาสีเลย งั้นใครที่อยากจะไปสอบจปรเนี่ยพาพ่อแม่ไปนั่งในบรรยากาศนี้ให้ได้ตื่นเต้น เอาละกรรมการเปลี่ยนเป็นธงขาวแล้วพร้อมแล้ว รอสัญญาณปล่อยตัวจากเส้นชัยนะ อ๋อไม่ใช่ในในในคนที่ปล่อยตัวแล้วครับ ยิงปืนนะครับปล่อยตัววิ่งไปแล้วครับ ดูครับสเต็ปขา สเต็ปขา ปึ๊บ เห็นไหม ดูสเต็ปขา ของเราเนี่ยอยู่ไหนครับพี่เราอยู่ไหน ยังมองไม่เห็นนะ แต่ ไหนเห็นหรือยัง คนนี้ป่ะ อ๋อไม่ใช่นะไปต่อครับ ดูการวิ่งนะครับ พี่ๆเขาตัดผมมาเรียบร้อยนะนี่นี่นี่ อ่านี่พี่ พี่ พี่ปื้มอ่ะ อ่านี่พี่ปอนนี่พี่ปอนนี่พี่ปอนแล้วก็นี่พี่ปื้ม อ่าชุดเดียวเลยครับ ดูครับนาฬิกาจับเวลาครับ นาฬิกาจับเวลาตรงนี้ เอาน้องดูเส้นชัยครับเห็นไหมดูเส้นชัย เห็นไหมเส้นชัยเนี่ย ของเราเนี่ยเราไปเอาเส้นชัยตรงนี้ตอนที่เราซ้อม จำได้ปะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยเราจะเอาเส้นนี้ ตอนที่เราซ้อมอ่ะก็คือเส้นมุมธงอ่ะถูกปะเส้นหลังประตูอ่ะแต่ของเขาเนี่ยเขาจะมีเส้นชัยอยู่ตรงนี้ โอเคปะอันเวลาของเราเนี่ยจะเกินไปนิดนึงไม่เป็นไรเกินดีกว่าขาด อ่าวิ่งไปวิ่งไป ลองจินตนาการดูนะว่าถ้าเป็นเราเนี่ยเราจะใช้สูตรไหนสูตรนำต้นๆเลยหรือว่าวิ่งไปตามที่เราซ้อม แต่สมัยตอนที่พี่ไปสอบนะ พี่ไม่ได้เป็นคนที่วิ่งเก่งนะพี่บอกแล้วว่าพี่ไม่มีโค้ชไม่มีอะไรติวให้นะ พี่ซัดเลยครับรอบแรกนำเลยครับ รอบสองเลยครับไม่เหลือครับ ผ่านไปทีละคนคนแรกผ่านไป คนที่สองคนที่สามค่อยๆผ่านไป แต่พี่มีสูตรว่าทุกครั้งที่คนวิ่งแซงพี่เนี่ยพี่จะต้อง ต้องฮึดก่อนไม่ใช่ว่าเอ้ยพอแซงปุ๊บอ่ะเออ bye bye ไม่ใช่พอพอเขาจะตีแซงพี่ปุ๊บเนี่ยพี่ก็จะ วิ่งแข่งเขาก่อน จนพี่ไม่ไหวปุ๊บอ่ะโอเคเชิญครับไฟเขียว ถูกป่ะ พี่จะใช้อย่างนี้ตลอดนะจนสุดท้ายก็โอเคผ่านเข้ามาได้ ได้ยินเสียงไหม ดูฟังเสียงหน่อยครับ มาแล้วครับ เมื่อกี้ผ่านไปครึ่งรอบแรกไม่นับนะ ไหนพี่เราอยู่ไหน นี่พี่ พี่ปอนพี่ปอน พี่ปอนสับมาแล้วครับ เห็นไหมพี่ปอนขึ้นมาแล้วนะ อ้าวพอรอบสุดท้าย พอรอบสุดท้ายปุ๊บกรรมการท่านนี้จะ เคาะระฆังสัญญาให้รู้ว่าเหลืออีก หนึ่งรอบ โอเคป่ะท่านบางคนกลัวว่าเอ้ยวิ่งไปแล้วนับรอบไม่ถูกไม่ต้องกลัวนะครับกรรมการท่านนี้จะสั่นจะเคาะระฆัง อ้าวไอติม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 อยู่ข้างหน้า <laughs> ตลกเลย เอ้ยจริงๆเอ้าพี่บอกว่าให้ให้เราฟังเสียงระฆังเนี่ย ให้จินตนาการว่ามีรถขายไอติมอยู่ข้างหน้าเรากำลังวิ่งไปซื้อไอติมร้อนๆได้ป่ะพี่คิดอย่างนี้ได้ป่ะ เออได้นะครับบางทีคุณต้องเปลี่ยนอะไรที่มันแบบว่าดูแบบตื่นเต้นดูแบบ กดดันอย่างเงี้ยให้เป็นอะไรที่มันแบบว่า ชิลๆอ่าเช่น สั่นกระดิ่งก็ให้เป็น จินตนาการว่ามีคนขายไอติมอยู่ข้างหน้าเราต้องวิ่งไปซื้อเดี๋ยวไอติมหมดอยากกินไอติมจังเลย อันที่สองแสงแดดโอ้มันร้อนอ่ะเราก็เปลี่ยนมุมใหม่เปลี่ยนว่าเป็นอะไรครับแสงแดด เปลี่ยนให้เป็นอะไร แสงจันทร์แสงจันทร์นวลผ่องนะเย็นจังเลยนะมันจะช่วยได้เยอะนะครับปรับที่มุมคิดนะครับ ไม่ใช่วิ่งไปท้อไปอย่างนี้ไม่เอานะ อ่าพี่เขาอยู่ไหนดูซิ อ่านี่พี่ปื้มนะครับร้อนมากงั้นถ้ากำลังไม่ถึงเนี่ย จบบางคนบอกว่าเอ้ยโหทำไมพี่ปื้มวิ่งลังท้ายเดี๋ยวคุณไปวิ่งเองคุณจะรู้ นะคุณได้วิ่งเองคุณจะรู้นะครับ ท่านพอถึงจุดจุดนี้เนี่ยมันหลายอย่างหลายปัจจัยครับผมจะไปตัดสินอย่างเดียวไม่ได้ สุดท้ายแล้วครับลองดูครับเห็นไหมครับ อ่าพี่ปอนเนี่ยเกาะกลุ่มนำอยู่นะครับ เนี่ยพี่ปอนอยู่นี่ครับเกาะกลุ่มนำอยู่ครับ จังหวะนั้นนี่คือความแข็งแรงนะจิตใจเนี่ยสำคัญมากนะครับโอ้มีการสับครับใครเนี่ยสับมาแล้วครับ อ้าวจำครับเวลาน้องซ้อมนะ เวลาน้องเหนื่อยแค่ไหนก็ตามนะสุดท้ายนะพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมุมธงตรงนี้ปุ๊บโค้งสุดท้ายปุ๊บ ให้บอกตัวเองเสมอเลยว่าต้อง ต้องสับนะต้องอัดเลยนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเดี๋ยวเราไปปรับใช้ในการสอบในการซ้อมของเรา พอเวลาเข้ามาโค้งตรงนี้ปุ๊บให้เป็นไงเลย สับเลยนะแต่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยรู้แล้วว่าเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมสับ ตรงนี้ไปผ่อนเลยนะออมแรงมาเงี้ยมันจะได้ประโยชน์ไหม ไม่ได้นะบางคนไปออมแรงมาตั้งแต่เข้าโค้งเนี่ยไม่ต้องนะเพื่อที่มาสับตรงนี้ให้ดูดีไม่เอานะคุณก็วิ่งตามจังหวะคุณมาแล้วแหละแต่พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยให้ใช้ก๊อกสุดท้ายเลยครับ แล้วก็สับเลย นะครับเดี๋ยวดูพี่เขาว่าพี่คนนี้เขาสับหรือเปล่า อ่าพี่คนนี้สับครับเห็นไหมก้าวยาวมาเลยครับ นะส่วนใหญ่ก็จะสับนะเรื่องใจนะพี่ปอน นี่คนนี้ครับเห็นไหมใจแบบสุดยอดมากสับเลยครับ วิ่งพอร้อยเมตรสุดท้ายเนี่ยต้องวิ่งด้วยใจนะต้องเอาใจมาวิ่งด้วย ปุ๊บพี่ปอนเข้า สามสามเจ็ด step วิ่งอย่างเงี้ยแต่ได้เกือบเต็มเลยนะ เต็มเท่าไหร่ครับสามสองสองพี่ปอนเนี่ยเกือบเต็มเลยนะ แล้วพี่บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าน้องเห็นวิดีโอตอนนี้ปุ๊บเนี่ยน้องอย่าคิดว่าเอ้ยวิ่ง step แบบนี้เอาละสบายแล้วเดี๋ยวไปซ้อมแค่นี้พอ เกิดปีหน้าเนี่ย มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเนี่ย คุณจบเลยนะเนี่ยพี่ปื้มเห็นไหมก็ speed ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่า step แบบนี้เวลาเท่าไหร่ พี่ปื้มสู้ๆพี่ปื้ม ปึ๊บเท่าไหร่ครับ สี่นาทียี่สิบสอง เห็นอะไรไหมเห็นเวลากับเห็น step การวิ่งคิดว่าสัมพันธ์กันหรือไม่สัมพันธ์ อ่ะคนคนที่วิ่งคนคนคนที่วิ่งบ่อยๆไหนบอกพี่ด้วยว่า เวลามันมันแปลกๆไหมใครว่าแปลกยกมือ หรือว่าปกติ อ่าค่อยว่ากันคลิปนี้พี่พี่ไม่ได้มาโฟกัสเรื่องเวลาแต่ว่าพี่อยากให้เราเห็นบรรยากาศ นะเห็นบรรยากาศนะครับว่า เวลาเราไปสอบจริงเนี่ยเขาสอบยังไง นะเขา เตรียมความพร้อมยังไงตอนเวลาน้องซ้อมกับตอนเวลาน้องไปสอบเนี่ย บางคนมันก็ไม่เหมือนกันนะ บางคนตอนซ้อมไม่ค่อยดีอ่ะสมมติว่าซ้อมดีแล้วกัน แต่เวลาไปสอบปุ๊บปรากฏว่าทำได้ดีกว่ามีไหม อ่ามีบางคนเนี่ยโอ้โหแบบพอถึงสถานการณ์เอาจริงปุ๊บเนี่ยเขาจริงจังเลย นะเขาตื่นเต้นเขาลุกลบเลยแต่บางคนพอเวลาซ้อมเนี่ยดีแต่เวลาไปสอบจริงเป็นไงครับ ตกใจกลัววิ่งก้าวไม่ออก นะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเนี่ยคุณต้องเป็นไงก่อนเลยตอนซ้อมเนี่ยต้องเป็นไงก่อนเลย ซ้อมให้ดีก่อน นะแล้วก็เดี๋ยวตรงหน้างานเนี่ยก็ต้องบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยเราต้องเอาให้ดีกว่าที่เราซ้อม นะบางคนเนี่ยวิ่งเนี่ยตอนซ้อมดีแต่เวลาไปสอบจริงไม่ดี อ่ะสมมติว่าไปสอบจริงดีเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปว่ายน้ำเนี่ย ตอนซ้อมเนี่ยดีแต่พอไปเจอปัจจัยบางอย่างหน้างานเนี่ย บางทีมัน มันตกใจนะเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยให้เห็นบรรยากาศกันก่อน แล้วเอามาปรับใช้กับตัวเองแล้วจินตนาการว่าถ้าตัวเองได้ไปสอบ นะเราจะต้องทำยังไงจะต้องเข้าที่เท่าไหร่นะเวลาเท่าไหร่ แล้วสุดท้ายคือขอให้เราได้มีโอกาสไปสอบ นะคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสู้ๆนะทุกคนนะเอามาฝากนะครับ